สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาบอกเคล็ดลับหน้าใสกันนะ ไม่รู้ว่าแม่ค้าหน้าใสหรือเปล่า แต่ก็เท่าที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ รู้สึกว่ามันก็โออ่ะมันก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นมาร์คที่ว่าใช้กับหน้าได้ทุกวันนะคะ ตอนนี้แม่ค้าไม่ได้ใช้ ตอนแรกแม่ค้าก็เป็นสิวเป็นอะไรเป็นอย่างเงี้ยพวกนี้นะคะแม่ค้าจะเป็นสิวเป็นพวกเม็ดเล็กๆจะเป็นแค่เฉพาะตรงหน้าผากนะคะ เป็นสิวแพ้สิวอะไรพวกนี้เหมือนใช้ตัวนี้แล้วมันดีขึ้นนะคะ มันดีขึ้นนะนี่อันนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์นะคะที่มาจากญี่ปุ่น เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แปลเป็นภาษาไทยเล็กนิดเดียวเองนะคะ ก็เลยจะมาบอกว่ามันดีมาก มันดีตรงที่ว่ามันมาร์กได้ทุกวันนะคะ แล้วมันมี7แผ่น มันมีตั้ง7แผ่นนะคะ7แผ่นในราคา159 บาทนะคะ ซื้อหาได้ตามเซเว่นทั่วไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะอ่านสรรพคุณของมันนะคะ ให้ฟังนะ อันนี้เป็นซองที่3ของแม่ค้าแล้วนะคะอ่ะสรรพคุณนะคะ มันชื่อลูลูรูน face mask นะคะมี7แผ่นนะคะ มาร์กหน้าลูลูรูนนะคะ สูตรมอยเจอไรเซอร์นะคะ อะไรวะ balance จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนชุ่มชื่น พร้อมปรับสภาพผิวให้ผิวแห้งหรือ ไม่ให้ผิวแห้งหรือผิวมันเกินไป ช่วยลดริ้วรอยและลดการอุดตันของผิว ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ พร้อมเพิ่มความยืดหยุ่นบนผิวหน้านะคะ ด้วยสารสกัดจากน้ำผึ้ง ส้มแมนดารินนะคะ PCA N NA นะคะปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมสีและ อะไรวะ mineral oil นะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ ใช้ได้แม้กระทั่งผิวที่เบาบาง สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะอ่ะคือมันสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ที่หนึ่งเลยที่แม่ค้าชอบคือแม่ค้าไม่ชอบทาครีมไม่ชอบอะไรอ่ะคือตัวนี้คือแบบจบอ่ะนะคะ วิธีใช้ก็มาร์คทั่วไปนะคะ วาง10-15 นาทีนะคะ แล้วเวลามาร์กออกมานะ หน้าคือมันจะไม่เหนียว มันจะไม่แฉะ มันจะไม่ชุ่ม คือมันโออ่ะ อย่างแม่ค้าใช้นะคะ แม่ค้าใช้คุ้มมากพอแม่ค้ามาร์กหน้าเสร็จใช่ป่ะ แม่ค้าก็จะมาร์กปาก มาร์กตา แล้วถ้ามาร์กตาทีไรนี่แม่ค้าจะหลับทุกทีเลย มันจะเย็น มันจะมีความเย็นภายในตัวของมันเองนะคะ มันผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันโอเคมากอะ โอเคมากนะคะ อันนี้ซองนั้นหมดไปแล้ว อันนี้ซองใหม่นะ เดี๋ยวเรามามาร์กกันเลย เดี๋ยวเรามามาร์กกันเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าก็แบบ ความจริงก็ไม่ได้ใสขนาดนี้หรอก แต่ก็แบบเหมือนรู้สึกว่าผิวหน้ามันดีขึ้นนะแล้วมัน ก็ดีอ่ะ มันก็ดี เพราะว่าเวลาใช้มาร์กเสร็จแล้วหน้ามันชอบเหนียวใช่ป่ะ แต่อันนี้คือมันไม่เหนียว แล้วมันก็แบบไม่ได้แบบอะไรมากมายอ่ะนะคะ ไม่ได้แบบคือ ดึงออกเลยก็เหมือนหน้าเราเลยแต่แค่หน้าเราไม่แห้งเฉยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามามาร์กกัน เดี๋ยวเรามามาร์กกันนะคะแม่ค้ามีความรู้สึกว่ารูขุมขนเล็กเล็กลงนะคะ เล็กลงนะคะ แต่เรื่องพวกสิวผดพวกเนี้ย มันไม่ได้ช่วยแม่ค้านะ เพราะว่ามันเป็นพวกสิวฮอร์โมนของแม่ค้าเองนะคะ สิวพวกนี้มันคือพวกสิวฮอร์โมนนะคะ แม่ค้าเป็นมาตั้งแต่เด็กแหละ พวกสิวเม็ดเล็กๆนี่นะคะ แต่ว่าเรื่องความหน้าใสแม่ค้ารู้สึกว่ามันโอเคนะ มันดีขึ้น นี่เรียกตัวเองว่าแม่ค้าเหรอ ติดอ่ะ ขอโทษนะคะ พอดีมันติดติดติดแล้วก็มาร์คเข้าไป มาร์คไปเลยนะคะ มาร์คไปเลย ดึงให้มันแบบพอดีพอดี ตัวแผ่นมาร์คมันจะไม่บางนะคะ มันจะไม่บางมากนะคะ มันจะไม่บางแล้วก็ แม่ค้าจะมีปัญหาเรื่องตรงจมูกมากเลยอะ เวลามาร์กอะแล้วก็ลูดๆๆๆแบบปกตินะแล้วเราก็นอนนะคะ นอนอย่านอนหลับไปเลยนะจ๊ะไม่ดีนะคะไม่ดีมันจะดูดนะคะมาร์คเขาไม่ให้แบบว่า มาร์คแล้วหลับไปเลยไม่ได้นะมันจะดูดความชุ่มชื่นวิตามินคืนนะคะคืนใส่แผ่นมาร์คเหมือนเดิมนะจ๊ะ คือความรู้สึกคือแม่ค้าชอบอะไรที่มันไม่เหนียวอ่ะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะ นะคะมันไม่เหนียวเหนอะหนะ แผ่นมันจะหนายืดยุบยับนิดนึงนะจ๊ะ เห็นป่ะไม่หยดไม่ย้อยไม่เยอะไม่อะไรมากมาย มาร์กทุกวันรับรองผิวหน้าแบบ ก็ไม่ได้ว่าใสมากแต่ก็คือมันชุ่มฉ่ำอ่ะมันแทนครีมได้นะคะ แม่ค้าจะใช้แทนครีมมากกว่านะเพราะมันรู้สึก ได้ผ่อนคลายอ่ะ นี่เป็นแม่ค้านะ <laughs> บอกตัวเองเป็นแม่ค้าเฉยเป็นคนรีวิวนะคะรีวิว อ่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ อ่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวแม่ค้าไปนอนก่อนนะคะ นี่นะคะเคล็ดลับนะคะผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ เรื่องชุ่มชื่นช่วยได้ 100% เลยนะคะเรื่องหน้าใสนี่แล้วแต่ผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ โอเคอะไรดีนะคะแม่ค้าก็จะเอามาบอกต่อจะเอามาขายด้วยนะคะแต่อันนี้คงขายไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหาซื้อได้ตามเซเว่นนะจ๊ะอ่ะโอเคบ๊ายบาย Good night นะคะ